ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร นี่ครับ วันนี้เราเดินทางไปเมืองอัสสพรครับผม โดยรถสองแถวนี่เด้อครับคุณนะโซเฟอร์คุณนะเครื่องของเพิ่นหลายครับ หมานครับเด้อนี่คุณนะ ผู้โดยสารก็เต็มเลย นี่ครับ วันนี้เรามาซื้อรถให้น้องโดนัทนะครับ ไปเซอร์ไพรส์น้องโดนัท ราคาห้าหมื่นสามครับผม นะครับ เวฟเขาเรียกเวฟอย่างนี้ เวฟร้อยสิบ เมื่อนี้มาซื้อรถไปเซอร์ไพรส์น้องโดนัทครับ เดี๋ยวร้านยังก็ซื้อร้าน
ฮันดึกมอเตอร์เชโนเจ้ามาอุดหนุนได้เด้อของแจกของแถมก็หลาย
ครับ มาอุดหนุน เหมาะแถมอย่างแน่
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นมีคูปองแถม
โปรโมชั่นที่อย่างแน่
มีอ่าคูปองแถมแจกรถเขาจะแจกรถเดือนเก้าตัวนี้จะแจกที่โอโน่
เออทำไม โอ้ย คอยรุ่นก็ได้บ่ดิ
ได้ได้
ง่ายห้าได้เวียบ
เฉพาะแต่ช่วงสามเดือนเท่านั้น
ร้อยสิบ บ่
แจกเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าแมันจับสลากเจ้า
ห่วย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงซื้อไว้ด้วยครับนี่หาฟูกได้รถฟรีได้ดิเพิ่นใจดีนี่ครับร้านเพิ่น
แม่ มาเอามีของแจก
มีรถร้านใหญ่ครับร้านใหญ่ในเซโน่เด้อครับนี่สาขาสองนี่รถกับบักหลายนะครับนี่มาอุดหนุนบันไดเด้อครับเมื่อนี้ซื้อรถไปเซอร์ไพรส์น้องโดนัทครับถาเบิงฝากติดตามนั้นเด้อครับผมอ่ามีอย่างแน่ก็ให้มานำนี่หลังจากซื้อรถแล้วนี่
อ๋อตัวนี้บ่ตัวนี้จะเป็นใบบิล ตัวนี้ตัวนี้ใบบิลอ่าที่มายื่นเอาปึ้มเหลืองก็คือทะเบียนรถเนาะ
อ่า อืม
แล้วตัวนี้จะเป็นใบสัญญาซื้อขายจากห้างก็คือมาแทนปึ้มเหลืองซะก่อนคือว่าเฮานำใช้ประมาณสามหาสี่เดือน
ครับ อืม สามครับ
โดยจั่งมายื่นเอาปึ้มเหลืองเด้อ
หาตำรวจขอเบิ่งก็
แม่นตัวนี้เป็นใบซื้อขายแม่นแหละ
เอาตัวนี้เป็นหลักฐานซื้อขายได้อืมครับ
เพราะว่าเราก็ซื้อรถวันที่สิบสองเดือนแปดจากปีสองพันยี่สิบห้าเด้อ
อืม ครับ ครับ
ก็คือรถมีรับประกันให้อยู่สิบแปดเดือนเจ้าซัปพอร์ตจักแต่ว่ารับประกันเช็กได้ตลอดการใช้งานเลยแต่บ่ว่าจะเป็นอ่าเช็กเข่งโซ่หรือว่าสูบตีนต่างๆเนาะ
อืม อ๋อ โอ้
แม่นก็ค่าลุยเหียนก็คือเปลี่ยนลีนเปลี่ยนอ่ากาบเบรกต่างๆก็ได้เสียเงินตัวนี้เด้อ
ครับ โอเค
โดยเสียเงินค่าลุยเหียนเด้อจ้าเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อเจ้า
นี่ครับก็เรียบร้อยแล้วครับซื้อขายง่ายๆครับ
โดย โดย โดย
ใจดีครับร้านนี้มาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อเดี๋ยวผมจะไปเบิ่งรถก่อนไปเบิ่งรถนำกันเด้อครับก็เอาไปเลยเนี่ยนะโอ้ครับนี่ครับหลังจากทำสัญญาซื้อขายเรียบร้อยแล้วครับผมครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับจ่ายเงินเรียบร้อยก็มาเบิ่งรถนะครับนี่รถน้องโดนัทเด้อครับนี่วาสนาเพิ่นดีคักครับผู้ใหญ่ใจบุญเมตตาอุปถัมภ์ครับดูล่ะได้รถใหม่โตนห่างเลย
โดย เจ้า โดย
นะครับโอ้งามงามสีนี่งามเนาะ สีก็งามครับสร้างเป็นกำลังประกอบ ให้อยู่ ทดสอบแล้วครับนี่ถ้าของแท้ต้องปล่อยแล้วบ่ดับเนาะ ถ้าเป็นของปลอมนี่ ปล่อยปั๊บนี่ดับปั๊บเลยเด้ <laughs> มือของพาเครื่องนี่ รุ่นพาเครื่องนี่ครับนี่ของแท้ต้อง อยู่ได้จังซี่ครับโอ้เสียงนุ่มมากครับผม อ้าว อี ร้านเพิ่นครับโอ้ ใช่นี่ครับ
ถ่ายให้อ้ายก่อนก็ได้
ของของฝากเออวิดีโอของฝากของแถมเพิ่นหลายครับครับพี่
วิดีโอบ่เจ้า
ถ้าถ้าหยุดกับกดตัวนี้ได้
เออ
โอ้
ให้ถ่ายเป็นวิดีโอเลย
อ่ากลายเป็นวิดีโอเลย นี่ครับรุ่นผู้กองรุ่นรถครับผมเดือนไหนก็
เดือนเก้าเดือนเก้าให้เดือนเด้อ
จับรางวัล เดือนเก้าห่วย ใกล้ฮอดแล้วตัวนี้เดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเอ้าอีกสองเดือน
ขอให้คนโชคดี
ครับให้โชคดีได้รถเด้อครับ
อยากถ่ายเป็นบอลเด้อ
โอ
แจกรถจี้โอโน่รางวัลที่หนึ่งเด้อ
โอ้มามาลุ้นน้ำกันเด้อครับไปฝากมาอุดหนุนร้านเพิ่นเด้อครับครับ
จ้า
โอ้ยซื้อรถแล้วครับ เอาขึ้นรถกลับไปเซอร์ไพรส์น้องโดนัทครับผม เอาขึ้นรถจังสี่เลยครับ โอ้ย รถโตนห่างมือแรกเด้อครับ วาสนาดีครับน้องโดนัท ได้ห้องน้ำ ได้ห้องน้ำได้เรียนหนังสือต่อแล้วยังได้รถจักรไปขี่ไปเรียนโรงเรียนอีกครับผม บริการดีครับโซเฟอร์เพิ่นก็ได้ครับ อืม การขนส่งครับผม ถ้าจะขี่ไปเซโนไปไอ้อาสาพรเลยนี่จากเซโนอาสาพรก็ไกลโพด ผมบ่ทันได้คล่องปานใดเส้นทาง ทางมันมื่นพร้อม เอาบรรทุกรถไปจังซี่ล่ะครับ ปลอดภัย ถึงที่แน่นอนครับผม เพิ่นก็ล็อกให้อย่างดีเลยพุ่นน่ะ โอ้มืออาชีพครับครับผม ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่บ้านหนองเดิดนะครับ เมืองอัสสพรแขวงสวรรณเขตครับผม ไป เซอร์ไพรส์น้องโดนัทนะครับผม วันนี้เราจะไปกินข้าวเที่ยงกับน้องโดนัทครับ ครับอยู่ทางครับผม เอา เดินทางดีๆนะครับพูดอ่ะ ทางไปบ้านน้องเกดน้องโดนัทน้องอนงเด้อครับนี่ โอ้โหสุดๆเลยครับผม อ่ะ ดูได้ครับ
แล้วรถ รถมันจะมารับได้เหรอ
พี่ครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอด บ้านน้องเดินนะเด้อครับนี่ผู้สาวบนโลกน้ำ สบายดี
สบายดี
นี่บ่บ้านเจ้า
แม่น
โอ้ยครับบ้านผู้สาวเด้อสาวงามเด้อเดี๋ยวผมจะมาทายเพิ่นให้เบิ่งเด้อครับฝากติดตามเด้อ ผู้น่ะงามงามครับ นี่ครับ เดี๋ยวจุดหมายสุดท้ายครับบ้านน้องโดนัทครับผมฝากติดตามครับมา เลือกซื้อของไป แช่ตู้เย็นให้น้องโดนัทครับ ครับมีโอเอชิมี
โอ้ร้านนี้ผมเห็นท่านถ่ายไปแล้วนี่หว่า
นี่ ครับผมนี่แหละซื้อเป๊ปซี่
มีลูกสาวสองคนใช่ป่ะ
เป๊ปซี่ขนมไปกินน้ำนี่เป็นลูกลูกสาวเพิ่นก็กำลังน่ารักครับนี่
ผู้นี้ผู้น้อย
น้องตัวน้อยครับน้องตัวเล็ก
นี่
น้องตัวเล็กก็พร้อมกับน้องอนงนะครับเรียนด้วยกัน
เหรอเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นตุ๊กตุ๊กถ่ายไป
น้องตัวเล็ก โอ้ฮอดแล้วครับบ้านนี่ ฮอดบ้านน้องโดนัทแล้วครับผม เออ รถครับ โอ้เพิ่นส่งบริการส่งถึงที่ครับเนาะ
มื้อนี้เนาะ
โซเฟอร์ใจดีครับ
ใจดีครับลุยเลยเนาะ
อืม
นี่แหละใช่ไหม โอ้เสียสุดไปเวียกวะนี่
พูดนะ
ห้องน้ำมันมันมีหมวกใส่ก็ใส่ไปแล้ว
อ่า วันนี้ของแถมด้วยนี่ผ้าห่มเสื้อ
อันนี้ก็แม่นบ่
เออทั้งผ้าห่มทั้งเสื้อทั้งหมวกกันน็อก
อืม
ขนมก็ซื้อมาให้กินกัน
โอ้แน่นอนแน่นอนน้องโดนัท
พี่
เอ้ยอุ้ยเกือบ อ่าตัว
โอ้ อยู่ไหนล่ะน้องโดนัทน่ะ โอ้ อ่ะ โอ้ ส่งหอดทีนะครับนี่
โอ้คือคักแท้
เออสายละโดนัท สบายดี
เดี๋ยวเจิมรถเอาส้นกกเสาใช่เนาะ
เออขอบคุณนะ ห้ามบ่
เออดีเจอแห้ง
งาม
รถน้องโดนัทด้วยครับ
โอ้ยน้องโดนัทดีใจแห้งจนแก้มแดงบุญป้อตัว
เอา ตูนห่างเลยครับ
โธ่ได้โตนห้างเลย
ตูนห่างเลยอ้าวโดนัท
อืม
โอ้ยครับ
อืมได้กุญแจละ
เป็นไง ดีใจบ่
ดีใจ
โอ้ยจะได้เรียนหนังสือจะได้มีรถขี่แล้วครับ เอฟ ซี ใจดีครับผู้ใหญ่ใจดี ซอยเมตตาน้องโดนัทครับผม
บ่ธรรมดาเนาะรถจักรตนห้างอี
ขอบใจเพิ่นนะ
อืม
ให้พรเพิ่นนะ
ขอบใจ ขอบใจหลายๆเด้อที่ซื้อรถให้น้องได้เรียนต่อ
อวยพรให้เพิ่นนะ
ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้ร่ำให้รวย หาเงินก็ให้ได้เด้อ
สบายดีน้องโดนัท นี่ครับเปิดมือนี่ครับมาตอน มาตอนน้องโดนัทปุระ มูลค่าห้าหมื่นสามพันครับ เปิดนี่แม่น้องโดนัทสบายดี
สบายดี
ปุระเป็นไหนรถงามบ่
งาม
เมืองตีครับ
ดีใจที่ไปเห็น
ห้าหมื่นสามพันครับ พี่นะของ ของฝากกันเต็มอยู่นะ พี่ มีของแถมหมวกกันน็อกสองอันให้ใส่นะเพิ่นว่าน่ะ เพิ่นว่าถ้าโดนัทขี่ออกนอกไปนอกในเมืองให้ขี่ใส่หมวกกันน็อกเด้อ
โดย
ป้องกันอันตรายพี่ มีของมาฝากมาตอนครับพี่นะ ของมาเครื่องมาเฮ็ดกินน้ำ ปาดครับ ดีใจน้ำเด้อโดนัทเด้อ
โดย
พอดี พอดีหมู่บ้านนี่ครับ เอฟ ซี บ่าวหวดผู้ไทยฟังเล่าวครับผมเพิ่นติดต่อมา บ่าวหวดติดต่อมาว่าอยากได้โทรศัพท์ ให้น้องโดนัทครับให้ผมไปเบิ่ง iPhone มือสอง iPhone สิบเอ็ดมือสอง ราคาก็ประมาณ เก้าพัน ถึง เก้าพันห้าร้อย ตามสภาพครับผมก็เลยแนะนำว่า เพิ่มเงินผมก็เลยไปถามเครื่องใหม่เครื่องแกะกล่องเลยครับ iPhone สิบเอ็ด
ปาดปาดปาด
ก็เลยไปถามว่าราคาได้ราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับผม เครื่องใหม่แกะกล่องเลยก็เลยเพิ่มเงินอีกจักหน่อยเนาะบางหวดเนาะ
อืม อ๋อ ครับ
เพิ่นก็เลยโอนเงินมาเพิ่มให้บ่บางหวด
แม่นละโอนเงินมาเพิ่มมาอีกร้อยดอลลาร์พอดีครบเลยบัดนี้
โอนเงินมาเพิ่มให้อีกด้อย ด้อยดอลลาร์พอดีจุกันเลย
อืม
ก็ได้ น้องโดนัทก็เลยได้ iPhone สิบเอ็ด เครื่องใหม่แกะกล่อง้เลยน้องโดนัท
โอ โอ้โฮ
ดีใจป่ะ โอ้ยอะมอบให้
อืม
มอบให้น้องโดนัทนะครับ
อยากได้โอ๊ยอยากได้อยากได้
อ้าวโอ้ยเพิ่นนี่เพิ่นแถมเดี๋ยวเพิ่นติดเพิ่นไอ้ลงโปรแกรมอย่างนี้เรียบร้อยแล้วเจ้าใส่ซิมอย่างเดียวกันใส่ได้เลย
โอ้
ครับผมเอาให้พรเพิ่นนะอวยพรให้เพิ่นนะ
ขอบใจหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้น้องซื้อโทรศัพท์ ก็ขอให้หาเงินหาคำก็ให้ได้เด้อ เฮ็ดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
โอเคสาธุสาธุโอ
ครับผมก็ขอขอบคุณ
้
เอฟ ซี เอ่อจากต่างประเทศนะครับ เอฟ ซี ช่องผู้ไทยฟังเล่าวเพิ่นกับเมตตาสงสารกับมาทายน้ำกันน้องโดนัทเพิ่นว่าโทรศัพท์เพิ่นใส่มาหาหกปีล่ะ ก็เลยเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสาธุครับขอบคุณนำเพิ่นหลายๆ
สบายดีน้องเกด
สบายดี
โอ้มื้อนี้น้องเกดมาฉลองรถใหม่กับน้องโดนัทครับผมต้อนรับเฮ็ดกับข้าวเลี้ยง เอฟ ซี เด้อครับนี่เอาโชว์ฝีมือแน่น้องเกด เฮาสืบเมนูต้มไก่แล้วก็ตำบักฮุ่งแล้วก็ทอดไข่เฮ็ดสามอย่างพอ อ่ะน้องโดนัทซอยกันเด้อ ไปมันจะเที่ยงแล้วฟ้าวเฮ็ดเฮา จังคุยกันกินข้าวแล้วจังคุยกัน
แล้วแล้ว
มื้อนี้ต้มไก่ครับ ต้มไก่แน่ตำบักฮุ่งฝีมือน้องเกดน้องเกดโชว์ฝีมือตำบักฮุ่งอยู่บ่ น้องเกดเป็นตำบักฮุ่งแซ่บครับ ทอดไข่น้องโดนัทครับ พี่ครับ น้องเกดก็งามคือเก่าครับ กินข้าวเช้ากับหยังน้องเกดมื้อนี้
มื้อนี้ กินทอดไข่
ทอดไข่บ่
โดย
อืมแต่ว่าข้าวแลงบ่ข้าวเที่ยงบ่ทันได้กิน
โดย
อืมพอดีเลยเฮ็ดแล้วพอดีหิว ครับ คนสูตรคนเอาคือเก่าได้น้องเกดมื้อนี้เนาะ คนหลายได้มื้อนี้ แขกมาอีก
โอ้ยดังแท้อย่าเอิ้นดังหลาย
แต่ได้รถงามเลยเนาะ โย
นี่นะ พี่
จ้า
เพิ่นมาเบิ่งสบายดี
สบายดี
เอ้หยังมาส้มเซ้ยรถไอ้โดนัทบ่
มาส้มเสยรถหลาน
ปาดก็ดีใจอยู่บ่
ดีใจเด้อเฮ้ยคะแนนหลานได้
พูดน่ะ ห้องน้ำก็ได้เนาะ
ได้กูอ่านกูแนว
เฮียนเจ้าอยู่ไสเฮียนเจ้า
ฮึพุอยู่ไก่เติบทางกุดแคน
พูดน่ะ ย่างมาบ่ดิ
เนี่ย
ได้ข่าวก็เลยมา
ได้ข้าวก็เลยมา
ปาดครับเบิ่ง <laughs> โอ้ดังแล้วเนาะ
ได้ได้ข้าวก็เลยมา
อย่างน้อยพี่ จะได้ถ้าทีนี้ก็ผืนคือเปื้อนอะไร
เอารถกลับมาแล้วได้หวายโยมมาเบิ่งแล้วเฮ้ยดี
โอ้ย พูดน่ะ
เบิ่งน้ำนอก
เจอเนาะ
มีแต่คนดีใจน้ำโดนัทเนาะโดนัทเพิ่นจนก็มูอีหลีครับบ่ทันได้มีฮอดห้องน้ำ
อ่า ไปแบบไปเบิ่งรถเอ้ยโลนัสบ่ะ
อืม เออเอาเอาห้องแน่ห้องแน่หาแนวมาห้องแน่
มันจะประงามเนาะ
อ๋อพี่ครับ
มันแน่น
เอา เอาโดนัทลงมาโดนัท เออ
เอาไปไว้บนอื่นบอกไปนี่
พี่ ไม่ใช่
อ๋อหาแนวห้องเอา
เอาแนวห้องขา
นัด
พี่น้องเพิ่นก็มาส้มเซย
แล้วไข่บางก้นมาทางปลายดิ
เอาไถเบิ่ง
ไข่บางเลขมันอยู่นี่อยู่ซื้อเลข
เอา เลขตัวใด
เพิ่นน่ะสาม
เอาไขที่ล่ะ
เอาอยู่นี่แหละ
เลขถังมันเด้ดิสิเราเลขถังมันน่ะ
เออ กุญกุญแจน้ำโดนัท
ไม่อีบอกเลขแล้วบางก้นมันนี้มาเลขถังนึงเด้
เอาไขเพิ่นเบิ่งแน่โดนัท เอาโดนัทขึ้นไปอีกแล้วบัดนี้
เอาหุ่นไปเสริมกันแล้วก็แจก
เพิ่นอยากมาลุ้นเลข
เอาอย่าลุ้นเลขเด้
เอา
เมื่อเช้านี่ไปส่งสการเขาก็ได้เก็บเงินเบอร์เศษ
เลขเครื่องบ่
แม่ไปได้เก็บรูปประเทศเฮไปได้
โอ้
แสดงมา
ผู้ใหญ่ใจดีครับเอาหมอเด็กได้เงินบาทเอาอุ้มมา
จูงไป
โอ้ กูน่ะ ซื้อขนมได้บักหลายนึงตัวดี
อันนี้
บุ
นี่ซ้ำอีหมอมซ้ำอีหมอมไม่
้ยเอาหยิบ
นบเอา
ลูกหญ้า
อ่
เอา
ตู่
ามันคือเป็นจังไดบ้าหมอดีวะ
เด็กน้อยพวกนั้นได้นะ
กูน่ะนั่นเด้ผู้อุ้มมันเด้
มาหับนะแม่
เด้อก่อนเด้อ
ผู้นี่เห็นคานมตัวนี้ โอ้ครับ
แข่งขาน้ำนมแล้วผู้น้อย
เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญครับ มาเยี่ยมน้องโดนัทพ่อยังมาแจกเงินชาวบ้านอีกกูนะ มาเอาเด้อซ้ำเพิ่นแจกเด้อบ่ได้เด้ โอ้
เมื่อกี้เขาทอนตังค์
โอ้ย อย่าเลยลูกน้อยเองไปอยู่เฮิร์น
เขาทอนตังค์มา
ทางเดียวว่า เอฟ ซี ตัวน้อยว่ะ
อ้าวลูกน้อยเองไปอยู่เฮิร์นอย่าเอาเอามาดาตาเมื่อของคนเฮอแสนนี่นั่นเก่า
เอฟซี ตัวน้อยนี่
โอ้ให้เบิดเลย
อ่อนเป็นเท่าหลาย
ดูนะแม่ลูกอ่อน
ขอบเจียงเพิ่นลูกเอ้ยขอบเจียงบ่เพิ่นอยู่ดีมีแห้งสุขกายสุขใจรวยกว่าเก่าเด้อจ้ะขอให้รวยล้ำรวยกว่าเก่าจ้ะ
ปาด เอ อ พูดนะ ครับผม
เล็กน้อย
ไม่เอาแล้ว
แค่เล็กน้อย
นี่แม่เขา
ลืม
นี่แม่เขา
ลืมมอบสัญญาซื้อขายให้น้องโดนัทนะครับ
คุณแม่ก็สวย
ตัวนี้เป็นเอกสารเอาไว้ไว้ใต้ท้องรถเด้อเพราะว่า ไอ้ป้ายเหลืองเนี่ยจะได้อีกประมาณสามเดือนบุนะ อันหาตำรวจมาขอคนเบิ่งเอาหลักฐานเท่ากับว่านี่ใบซื้อขายแล้วก็ใบสัญญาซื้อขายนี่ครับซื้อรถวันที่สิบสอง วันที่สิบสองเดือนแปด ราคา สามหมื่นไอ้ห้าหมื่นสามพันบาทนี่เอาให้เขาเบิ่งเอาใส่ในซองไว้
ไป โอ้ห้าหมื่นกว่าไปตัวสั่น
บาทนี้ อันนี้อันนี้เป็นหนังสือคู่มือรับประกันคุณภาพ ครับผม
อืม
เอาเก็บไว้ในใต้ท้องรถเด้อเพราะว่าเดี๋ยวบัดนี้ อีกประมาณสามเดือนกว่าเขาก็จะเข้าไปร้านเขาไปเอาบัตรเอาไอ้ทะเบียนให้
ติดป้ายแล้วเห็นบ่
ติดบานป้ายก็จะได้อีกห้าอีกอีกสองเดือนถึงจะได้ได้ป้ายเหลืองสามเดือน
ติดทะเบียน โอ้
ได้ป้ายขาวอีก ได้ป้ายขาวอีกสองเดือนเป็นห้าเดือนยังจะได้เขาว่า
โอ้ตามลำดับนั้นอีก
เอาก็เลยก็เลยเอาตัวนี้ซะก่อน
เอาตัวนี้เป็นหลักฐานก็เนาะ
เอาเอานี่เป็นหลักฐานการซื้อขายไว้ซะก่อน ว่าเป็นของรถเฮา
เพื่อจำเป็นได้ใช้มันบ่
อืม หาเขาตรวจหาเขาตรวจ
ครับ
เออ
คันถ้าไปในเมืองเนาะ
เขาเขาบอกเขาให้เสื้อคลุมมาด้วยเหรอ
เออ เยอะครับของฝากเก็บไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม
โอเค
ใช้ได้เจ็ดปีเต็มเลยจนเรียนเราเรียนจบอ่ะ
โอ้
โอ
นะ
้
เจ็ดปีเพราะ
ครับผม
กดได้
ฉะนั้นเนี่ย
กดได้ครั้งละหมื่น
ผมอ่ะอ่ะ อันนี้มอบให้
ไม่ครั้งละเท่าไหร่ก็ได้
ครั้งละเท่าไหร่ก็ได้
ครั้งละเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าตอนนี้วงเงินเพิ่นจะเอาเขาเขาแต่เอาเขาแค่หมื่นหนึ่ง
แต่เราไปลอง อย่างนี้
อ๋อ
พัน
แรกๆก่อนนะ
ผมจะเปิดผมเปิดบัญชีมาให้แล้วหมื่นหนึ่งพันนะ
เออ โอ้ครับผม
นะ
กดเอาอยู่ลาวก็ได้นะ
น้องโดนัทได้บัตรวีซ่าพุ่นเด้
คืออย่างนี้
บ่ธรรมดาไปเที่ยวไทยก็กดได้เที่ยวลาวก็กดได้เที่ยวต่างประเทศก็กดได้ทั่วประเทศเลย
กดเอาอยู่ลาวก็ได้ คือดีแท้ชีวิตโดนัทเนี่ยโอ้
ทั่วโลกเลย คือไฮโซเดี๋ยวบาทได้น้องโดนัท
ไปใช้อยากใช้เงินจะได้ก็ได้วันนี้นี่
แต่ว่าต้องมีคนเอาเงินเข้าให้จึงใช้ได้
มาแล้วเพิ่นก็เอามาให้
ใช่ใช่
ถ้าถ้าคนไม่เอาเงินเข้าให้ก็ไม่ได้
ผมอ่ะ ผมโดนัทกดเงินใช้เมื่อไหร่ปุ๊บ
ครับ
ผมจะรู้ทันทีเลยเพราะว่ามันจะไปบอก
ครับ
จะแจ้งขึ้นบ่โทรศัพท์เพิ่นเนาะ
ผม มันจะไปบอก
บัตรวีซ่าครับ
อ่า
เขาเรียกบัตรวีซ่า
มันจะ มันจะไปบอกในบัญชี
วีซ่าเอ็กซ์ตร้า
ใช้ได้ทั่วโลก
ผม นะ ที่เตรียมนี่มาให้เพราะว่าเดี๋ยวว่าตอนที่เราจะไปเปิดเรียนน่ะ
แก
เราตอนที่เราจะไปสมัครเรียนจ่ายค่าเทอมจ่ายอะไรเนี่ยเราก็ไปรูดมันออกมา
ครับ
นะไปรูดเงินออกมาตอนนี้ในนี้มีเงินหมื่นหนึ่งพัน เจ็ดร้อยแปดร้อยอะไรเนี่ยนะ
ครับ
นะ
โอ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
้
เอาโดนัทไปเอาปากกามาจดรหัส
อ่าไปเอาปากกามาอย่าให้บอกผู้อื่นเด้อ เอาปากกามาจดไว้อย่าบอกผู้อื่น
ปากกาอยู่นี่ก็มี
เออ
จดเลยจดที่นี่ก็ได้ใครรู้ก็ไม่ได้ไม่มีใครทำเอาได้ถ้าบัตร
เจอเด้อไปหา
ถ้าบัตรไม่ได้โดนัทไปทอดไข่โดนัท น้องเกดตำแล้วครับเนี่ย สูตรโคกคือเก่าบ่น้องเกด โคกเพิ่นก็น้อยหน่อยครับ
เอาเอาไปทอด
โคกแขกหลายบาทนี่เมื่อหน้าไปซื้อโคกใหญ่ๆในเด้อเจ้า โคกตัวใหญ่ๆมาแน่
เฮ็ดตามให้มันแตะเฉย ยังได้เอาตัวใหม่ได้
นี่ครับ น้องโดนัทจะโชว์ฝีมือทอดไข่นะครับ โอ้จวดเลยท่านบ้าน โอ้ผู้ดับบักหลายนึง โอ้มีเทคนิคตัวนี้น้องโดนัทนี่ ทอดหลายบ่มีปัญหาเลยครับ อืมครับผู้ดับ ทอดไข่จักหน่วยโดนัท สิบหน่วยป๊าด
สามสิกินสิบหน่อย
ทั้งทอดไข่ทั้งต้มไก่ครับได้กินทั้งโตทั้งไข่เลยมื้อนี้ ทั้งตำบักหุ่งน้องเกดอีกเอา คักเลยครับ
ตอนนี้ชีวิตดีดีเด้อนะมีผู้ใดเทียบได้แน่เนาะตอนนี้เนาะ
พริกเลยครับบ้านรุ่นซอยน้องโดนัทนะครับจะงามบ่อ้าทอดไข่งามตัวนี้ เออเอองามอยู่ คนงามเลยครับคุณนะมันทอดสิบหน่วยได้ครับนี่ บ่ธรรมดานี่ งามงามงามเป็นดิ
เป็นตะแลนใส่ได้บ่
อืมครับ พูดอะน้องเกด ยองเลยครับอืมคันเลย
เบิ่งเอา
พูดนะ
เบิ่งเอาเบิ่ง
ไปซื้ออันนั้นมานั่งเมื่อนั้นก็จะมีคนกินดีแต่ข้าวปุ้น กินตำบักฮุงน้องเกดกับข้าวปุ้นครับ
เห็น เอฟซีคอมเมนต์อยู่ในเพจว่าโอ้
เอสองเท่นะ
สองถ้วยแล้ว
ตอนมามอบ
นะ
คนตอนมามอบตู้เย็นให้น้องโดนัทนะเพิ่นว่า
เถาะน้ำมันลงเลยเถอะน้อยเธอถ้วยเอาก็ได้เถาะน้ำมันลง
คนที่มาถ่ายคน
ครับ
โดนัททอดไข่เด้อ
น้องเกดตำบักฮุงแล้วหรือเปล่าน้องเกด
เด้อเต็มยังกินข้าวเอง
ล่างเมียนเรียบร้อยเด้อครับเพิ่น
อย่างตลอดโทรศัพท์ไม่
แม่น้องโดนัทกำลัง
ตลอด รถจักรมอเตอร์ไซค์ไม่เด้อ
เตรียมเครื่อง
ทำแล้ว
สาง
พูดอ่ะของสร้างบ่ดิพูดอ่ะครับให้เลี้ยงสร้างแล้วเดี๋ยวต้มไก่ฝีมือแม่น้องโดนัท ตำบักฮุงทอดไข่อันนี้อีหยังนี่แจ่วหยังนี่
แก้แมงดา
แจ่วแมงดาอีกป๊าดครับไป
ข้าวอยู่เทิงเฮินนะลูกแม่ตกตุ้มสบันอยู่บนนอนหัวตุ้มผ้า
นี่ครับ นี่
อ่านี่เพิ่นเอาขึ้นเฮิรนบ่
ไปทางนี้
ผ้านี่เพิ่นให้สร้าง
อ๋อช้างต้องกินเทิงเฮิรน
ครับ พูดนะเฮียน น้องคุณเฮียนน้องโดนัทครับพูดนะ
น้องเกดกินอยู่ซิแล้วน้องเกด
ครับน้องโดนัทมาครับเอาน้ำแม่นะ
นางเอกต้องกินอยู่ลมอยู่แล้ว
พูดนะครับ เดี๋ยวก็ได้บันไดใหม่แล้วล่ะ เพิ่นร่วมบันไดน้ำอยู่ครับไป
เก็บบันไดให้อีกน้องใจ
นางนางร้ายนะมีไหมนางเอก
อ๋อนางร้ายบ่อ๋อ
อืม
นางร้ายแสดงกับตบซ้ายตบขวาแล้ว
นี่ครับ ไปน้องเกดมานั่งบ้านนี่ นี่ครับ
นางร้าย
มา
กินข้าวกับสาวผู้ไทยบ้านน้องเดินเด้อครับ
มันน้องโดนัทเขามาเป็นนางร้ายค่ะ
อ่าท่านเชิญเอาเชิญกันให้เรียบร้อยก่อน
ครับ <laughs> ตามธรรมเนียมครับวิถียูทูบเบอร์
อัญเชิญองค์เทพลงมาก่อน
อ่ะ รอน้องโดนัทครับเพิ่นถือผ้าไปให้ นั่นอยู่ ป๊าดติบข้าวเพิ่นติบข้าวน้องโดนัทครับสองติบบักใหญ่เลยเอามาต้อนรับ เอฟ ซี ครับ อ่ะนะ
ทำสิกิน
จกสตาร์นะเลย
พูดนะ
ให้ดูแนวกินครับโอ้
คลิปนี้น้ำมันหลาย
โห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 ต้มไก่
จน
ต้มน่องไก่
โอ้หิวข้าวเด้จักโมงแล้วเนาะในบางหวดคือหิวข้าวแล้วเฮา
ขณะนี้เวลาสิบสองสามสิบสอง
น้องเกด พูดนะ น้องเกดก็งามงาม สาวผู้ไทยบ้านน้องเดินเด้อ
ไปพาดไหม
เด้อมากินข้าวห่มผ้าถิ่นขาห่มถ้วยนะน้องโดนัทเด้
พาดไว้แถวนี้ก็ได้ลูก
ตรงนั้นหนูมีถ้วยเล็กๆใบไหมถ้วยอย่างเงี้ยถ้วยอย่างเงี้ย
อ มีเอฟซีผู้สนับสนุนน้องโดนัทมากินข้าว
ถ้วยอย่างเงี้ยถ้วยอย่างเงี้ยถ้วยอย่างเงี้ย
ไปน้อย
ซึ่งห่อก็เป็นมาน้องเดินมังอัศพรเพื่อนคน
อ่ะน้องเกดส่วนแน่น้องเกด
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
น้องเกดส่วนละเด้อครับน้องโดนัทส่วนแน่จ้า
มากินข้าวนำกันเด้อ
โดนัทก็เอาหน้าขนาดแก้มแดงแป้งแป้ง
ครับผมป๊าดมีแต่ผู้งามๆ
ดีใจแห้งได้มอเตอร์ไซค์ไหม
ดูนะครับ มีอย่างแน่นี่ทอดไข่
เอฟซีผู้ใหญ่ใจผู้ใหญ่ใจดีจากไทย
ปิ้งไก่
มามอบให้ด้วย
ดูนะครับตำบักหุ่งอีกครับ
กับมือเลย
ยิ้มนะน้องเกดน้องโดนัทยิ้มน้ำกันนะน้องโดนัทยิ้มนะ
นี่ไงเรียกลุงมากินข้าวด้วยดินะ
ครับผมขออนุญาตซิมเข่ากันเด้อครับผมจะมาคุยกันไหม กินข้าวแล้วครับ
มา
ก็มีของฝากของต้อนอีกคือเก่าได้ครับ
กินข้าวป่ะ
แซ่บบ่น้องเกดกินข้าว
ยังเลย อ๋อกินข้าวแซ่บ
กินแล้ว
น้องโดนัทก็แซ่บนะโดนัทเนาะ ครับพูดอ่ะ
ก็น่าก็
มีของฝากของต้อน
เออเอาอันนี้ให้
น้องเกด
แบ่งให้หน่อย
แบ่งขนมให้เด็กหน่อยน้ำเนี่ยมาเอาขนมนี่
ขนมตรงนี้
เล่น่ะไปถุงหนึ่งโดดแบ่งกัน
นี่ยิบอันนี้เขานำเนี่ยจากโผจากเรา
เราเออ
มันลายกินเม็ดอ่ะ
น้องสาว น้องสาวน้องเกดครับทั้งสองคนหมดสบายดี เด้อครับน้องสาวเป็นเด้อเดี๋ยวครับมีแต่ผู้งามๆ
น้องเกียรติสาวไทย
คือเอื้อยครับ
บ้านหนองเดิน
ยัง
ฮะ
ที่ต้มลาย
ใช่
ไฟเมื่อได้บอก
ว่า
เอามา
ย่านลมตกย่านมันโยก
ครับ กินข้าวแล้วก็มี
อ๋อย่ามันโยก เหรอ
สมัยนั้นเขา
ก็มีหมักเงาะมีมังคุดมีองุ่นครับ
จะเหิน
เนี่ย
โอ้ย
บ้านสไตล์เนี้ยเออเป็นบ้านของคนเวียดนามนะ
อาน้องโดนัท ส่วน เอฟ ซี นะ
มากินของหวานนำกันเด้อจ้า
ผลไม้ครับน้องเกดส่วนนะ
มากินขนมมาไม้นำกันเด้อจ้า
ยังไงก็ไม่ได้กินบอกให้
ครับเอา กินเลยน้องโดนัท
สั่งกัน
ให้ดูให้ดูก็พอ
หนูหนูก็บอกว่า หนูว่าชวนไปงั้นแหละยังไงก็ไม่ได้กินแล้ว
ให้ดูกินนะ ครับผมโอ้ย
เดี๋ยวพี่น้องได้สาวๆเขาลงมือแล้วได้นี่นะ
พูดนะ หันแหน่น้องเกดจะหันข้างใส่ เอฟ ซี หลาย
หันหน้าใส่อยู่
เออนั่นเลย เอฟซี
ส่วน
เราเที่ยวเบิ่งอยู่นี่
ส่วน เอฟ ซี ด้วย
อ่าครับผม
เชิญ เอฟ ซี กล้องนี้แน่
มากินขนมมาไม้นำกันเด้อจ้า
โซนดินไปซื้อบ้าง
มากินน้ำกินก็ได้คันมาได้กะ
อ๋อ อ๋อกันมาได้ก็ทะลุหน้าจอมาแล้วบ่
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family เด้อครับมื้อนี้กับวันมงคลอีหลีครับน้องโดนัทเพิ่นเฮงสองเด้งสามเด้งเลยเด้ ได้ทั้งรถจักรใหม่เนาะโดนัทเนาะ ได้ iPhone สิบเอ็ด เครื่องใหม่เลย เครื่องศูนย์เลยครับ
ครับครับครับ
แล้วก็ได้ไอ้ วีซ่าอีกครับ
ไม่จะได้ไปต่างประเทศแล้วสาวีซ่าได้วีซ่า
เอฟซี บัตรวีซ่าครับผมกดเงินได้ทั่วโลก
โอ้ คือว่าพาสปอร์ตวีซ่านะ
โอ้ยเก่งครับ เอา ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเอาบ๊ายบายนะน้องเกด บ๊ายบายโดนัทบ๊ายบายนะโดนัท ขอบคุณนะครับงามงามครับมีแต่คนงามงาม ถ่ายคลิปครับผมเอามาเบิ่งไอ้ความคืบหน้าของห้องน้ำน้องโดนัทเด้อครับผม ตอนนี้สร้างก็ ขัดผิวด้านนอกด้านในเรียบร้อยแล้วครับยังแต่ติดไอ้ ติด เอ้เขาเรียกหยังก็กระเบื้องกระเบื้อง
เบื้องอยู่
กระเบื้องคางกระเบื้องปูพื้น
ใกล้จะ
ติดสูงขึ้นไปจักเมตรครับเนี่ย นี่บอกเขตนี่บอก
ตอนเจ็ดแม่นแล้วเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบครับ
ติดสูงกว่านี้ผัดมันเสียนะ
อืม
โรงน้ำเฮามัน
เอางามมาละ ได้ติดได้กับได้ติดกระเบื้องก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะ
แม่นแล้ว
มาตรฐาน งามงามครับผม เอาสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family นำด้วยครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ